ทำความสะอาดนะครับ หลักๆที่ผมบอกก็คือกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะดูแลตัวเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวทีมงานทางสาธารณสุขทั้งสามแห่งจะพบกันด้วย นะครับ ถามว่าเพราะอะไรหนึ่งอย่างน้อยก็อย่างน้อยมีคุณภาพในการตัดเย็บ นะครับ ท่านสองไม่เสียเวลา ถ้าตัดเย็บเองท่านสูงอายุนี่ท่านเย็บก็ไม่ไหวแล้ว หยุดก็วันนี้ นะครับ มันไม่มีทางหยุดวันนี้หรอกครับ เชื่อโดยข้อเท็จจริง ฉะนั้นอันดับแรกที่ป้องกันตัวเองสำคัญที่สุด อบต.กระโพเตรียมอะไรนะครับ เตรียมในขั้นที่สองต่อไปเรื่องของตลาดนัดอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีเจลไปจุดตั้งจุดตามตลาดนัด ไอ้นี่คือเพื่อบริการให้ชาวบ้านกระตุ้นเตือน ถามว่าช่วยได้ไหม ช่วยอย่างน้อยเจลหนึ่งขวดมันก็สร้างจิตสำนึกให้คนได้เข้าใจว่ามันควรจะเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับ ไอ้นี่ตลาดนัดเพราะวันหนึ่งเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เกือบทุกวันแล้วนะครับ แล้วคนมันรวมกันมากโอกาสติดเชื้อกันสูงอบต.กระโพ นะครับ แล้วก็จะเตรียมหมอในเรื่องของการประสานงานในเรื่องของอสมในการถ้าเกิดเคส นะครับ ในการเข้าทำสะอาดบ้านอะไรนี่เราผมจะวางแผนร่วมกับทางสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีคนป่วย แต่ถ้าไม่ป่วยมันสามารถกลับมาใหม่ นั้นผมอยากให้ท่านได้ดูแลตัวเองดูแลอาคารที่พักของท่านอย่างถูกหลักวิชาการ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายโรค นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ท่านต้องดูแลตัวเองด้วย เพราะท่านมีความเสี่ยง
ไวรัสโคโรนานะครับเนาะโควิดสองพันสิบเก้านั่นเองนะครับเนาะ ครับก็จะเล่าความเป็นมานิดนึงนะครับเนาะโรคตัวนี้ก็คือมันระบาดมาจากประเทศจีนนั่นเองนะครับเนาะ จำหน่ายพวกอาหารทะเลเนาะพวกของหายากหรืออะไรพวกนี้นะครับเนาะก็ที่ ได้รับข้อมูลก็คือเป็นตัวสำคัญเลยก็คือน่าจะเป็นค้างคาวที่ที่เป็นตัวตัวต้นต้นตอหลักเลยที่ให้การระบาดกับเชื้อโรคตัวนี้เนาะ คือเดิมแล้วอ่ะ โคโรนาไวรัสตัวนี้น่ะมันระบาดจากสัตว์สู่สัตว์กันเองเนาะเออทีนี้คือหมายถึงว่า คนเราน่ะไปบริโภคเนาะหรืออาจได้รับเชื้อกับพวกนี้แหละมันก็เลยทำให้ไวรัสตรงนี้น่ะมันระบาดมาจากสัตว์สู่คนได้
มัวแต่ไปล้างมือ ทุกคนต้องล้างมือครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมืออ่ะเดี๋ยวทวนอย่างนี้ครับ ความรู้เมื่อกี้เอาอาการก่อนหลักๆ ที่เราต้องจำนะฮะห้าอย่างมีอะไรบ้างนะครับ อย่างนี้แล้วมีประวัติ ไป สัมผัสตรงไหนแออัดมา ก็ต้องให้สงสัยว่ามีโอกาสเป็นโรคโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับเนาะให้สังเกตอย่างนี้ ทีนี้ตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่เฟสสามหรือยังเรายังตื่นตัวเนาะแต่ประเทศอิตาลีตายกี่คน เป็นพันพันคนนะครับ ทีนี้สุรินทร์มีผู้ป่วยหรือยังครับ ยังแต่ก็มีข่าวลือเนาะเอ่ออินเตอร์นงอินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊กลามไปว่าสุรินทร์มีการตายเอ้ยมีการป่วยแล้วตอนตอนนี้ไม่มีนะครับเรายังเป็นศูนย์อยู่แต่ไม่แน่ว่าจะมีขึ้นมาเขตใดเขตหนึ่งถ้ามีขึ้นมาเขตไหนก็อาจจะได้ปิดปิดเขตนั้นเลยก็ได้จะต้องเปิดประตูข้างนอกเอาไว้เลยเพื่อให้มันมีการระบายอากาศนะครับความรู้มีแล้วเรื่องการอาการการป้องกัน และหลักง่ายๆที่ให้ท่องเอาไว้เลยนะฮะในเรื่องหลักง่ายๆที่อสมเขาจะไปเคาะประตูบ้านเราคือหนึ่งคือกินร้อน กินยังไงครับกินร้อน กินร้อนๆเนาะเออ สองช้อนกลางช้อนกลางได้ไหมครับช้อนกลาง เออช้อนกลางคือช้อนเดียวกันเอามากินเสร็จไปวางไว้ได้ไหมไม่ได้เนาะเดี๋ยวนี้แทบจะให้ใช้ช้อนใครช้อนตัวเองแล้วล่ะครับ
พยายามจะสร้างเหมือนกับเราเราสร้าง พนังกั้นน้ำไว้อย่าให้น้ำมันไหลแรง นะครับ คือเขาเรียกหน่วง อาจารย์นายแพทย์บอกว่าตอนนี้เราหน่วงไว้เหมือนกับ ซานะครับ เพราะฉะนั้นคือว่า บทบาทหน้าที่ของพวกเรานะครับ ก็คือที่ต้องช่วยกันทุกคน คือตอนนี้คือการเสพข่าวข้อมูลอะไรต่างๆ เราต้องวิเคราะห์นะครับ ขอให้เสพข่าวที่มาจากกรมควบคุมโรคเท่านั้น นะครับ ถ้าแหล่งข่าวที่มาจากที่อื่นนะครับ ก็ ก็ต้องกรองกันบ้างนะครับ เมื่อวานอาจารย์นายแพทย์ออกแต่ละท่านออกมาวิเคราะห์มากว่า สื่อนี้คือ คนที่ทำให้ประชาชนตื่นตระหนก